รองเท้าที่เหมาะสำหรับสาวพลัสไซส์ฝากกดติดตามช่องเล็กพัชรินด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องความสวยความงามและการแต่งตัวค่ะ 1. รองเท้าผูกเชือก นอกจากจะช่วยพรางข้อเท้าที่ใหญ่แล้ว ยังช่วยให้ตัวสูงขึ้นจากเชือกที่พันขึ้นมาบนขานำสายตาได้ดี 2. รองเท้าสานด้วยวิธีการสานสลับกันพาดไปมา พรางเท้าให้ดูเล็กลงได้ นอกจากจะใส่สบายแล้วยังได้ลุคที่ดูชิลด้วยค่ะ 3. รองเท้าหุ้มข้อ บางคนอาจจะเลือกใส่กับถุงเท้ายาว สีตัดกับสีรองเท้า ก็จะช่วยเพิ่มสีสันขึ้นมาอีกขั้น แค่นี้ก็ดูขาเพรียวขึ้นแล้วค่ะ 4. รองเท้าลอฟเฟอร์ โดยเฉพาะสีดำและสีน้ำตาลเข้ม ทรงหัวแหลม หรือว่าถ้าอยากจะใส่แบบเสริมส้นดูขายาวขึ้นไปอีกค่ะ ได้ทั้งลุคชิลแต่ก็ยังดูเนี้ยบ classic girl ค่ะ 5. รองเท้า chunky sneaker หรือรองเท้าที่พื้นหนาๆ ก็เหมือนการใส่เสื้อยืดตัวใหญ่ๆ ในเวอร์ชั่นรองเท้า ช่วยให้ขาดูเรียว ช่วงตัวดูยาวขึ้น แถมยังดูเท่ๆ แบบ street ด้วยค่ะ ได้เคล็ดลับดีๆ ในการเลือกรองเท้าแล้วอย่าลืมนะคะ ไปหามาใส่กันค่ะ